กลับเข้าสู่ช่วง Good Food นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำพิซซ่าหน้าลาบทูน่ากันค่ะ ค่ะ ส่วนผสมนะคะก็อยู่ตรงหน้านี้เลยค่ะ สำหรับเมนูพิซซ่าลาบทูน่านะคะ ก็จะมี ผักชี สะระแหน่ค่ะ ชีสมอสซาเรลล่า น้ำมะนาว น้ำตาล น้ำอุ่น ข้าวคั่ว พริกป่น น้ำตาลโตนดนะคะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ แป้งค่ะ อันนี้เราใช้เป็นแป้งขนมปังนะคะ อย่างเวลาที่เราทำพิซซ่าเนี่ย ถ้าเราใช้เป็นแป้งขนมปังเนี่ย มันจะทำให้เนื้อแป้งมีความยืดหยุ่นหนานุ่มกว่าค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ วันนี้ขาดไม่ได้ค่ะ ทานอะไรเนี่ยก็ต้องมีประโยชน์แล้วก็ดีกับสุขภาพด้วยนะคะ กู๊ดก็เลยจะใช้นี่แหละค่ะ ปลาทูน่าสเต็กนะคะ ในน้ำเกลือค่ะ เป็นโปรตีนของเราในวันนี้ค่ะ มีหอมแดงนะคะ ต้นหอม เกลือ น้ำตาล ยีสต์ น้ำมันมะกอก แล้วก็น้ำปลานั่นเองค่ะ เริ่มต้นอย่างแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตัวของแป้งพิซซ่ากันก่อนเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เราก็จะมาผสมนะคะ ตัวของยีสต์ค่ะ ให้เข้ากับน้ำเปล่าก่อนเลยค่ะ ซึ่งยีสต์นะคะ คุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ แล้วก็มันจะมีความต้องการหรือว่ามันต้องอยู่ในอุณหภูมิที่พอเหมาะค่ะ ถ้าสมมุติว่าน้ำเนี่ยร้อนไปยีสต์ก็จะตายค่ะ หรือว่าเย็นไปยีสต์มันก็จะขี้เกียจไม่ทำงานค่ะ เราก็ต้องใส่นะคะ ในน้ำอุ่นค่ะ ก็อุ่นกว่านะคะ อุณหภูมิร่างกายเรานิดนึงค่ะ นี่เลยค่ะ อย่างที่บอกไว้ค่ะ คุณผู้ชมผ่านไปนะคะ ไม่ถึง 5 นาทีเลยค่ะ ตัวยีสต์นะคะ เขาก็ทำปฏิกิริยาค่ะ กับน้ำตาลทราย แล้วก็พองฟูขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เกลือนะคะ ใส่ลงไปล่างสุดเลยค่ะ แล้วก็จะเริ่มนะคะ นวดแป้งค่ะ กับไข่ให้เข้ากันค่ะ เริ่มจาก speed ต่ำก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยๆเร่ง speed ขึ้นนะคะ พอเริ่มเข้ากันแล้วก็เร่ง speed นะคะ โอเค ทีนี้ก็ลด speed ลงมานิดนึงนะคะ แล้วเราจะใส่นี่เลยค่ะ ยีสต์ของเรานะคะลงไปค่ะ เพื่อให้ตัวของแป้งเนี่ยเขามีเวลาได้ดูดซับเอาของเหลวเข้าไปค่ะ ถ้าใส่ไปทีเดียวทั้งหมดเลยเนี่ยบางทีมันจะผสมยากค่ะ แล้วแป้งก็จะจับตัวกันเป็นก้อน ส่วนในช่วงที่เรารอนะคะ ให้แป้งของเราเนี่ยขึ้นตัวค่ะ เราก็จะมาทำลาบกันก่อนเลยค่ะ น้ำปลานะคะ ลงไปค่ะ วันนี้นะคะก็ใช้เป็นสเต็กทูน่าในน้ำเกลือค่ะ เพราะว่าลาบเนี่ยเราก็ไม่ได้เอาไปผัดไปอะไรนะคะ ใช้ในน้ำเกลือเนี่ยมันก็จะเหมาะกว่าค่ะ ใส่ทูน่าลงไปเลยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยลาบเนี่ยมันก็มีหลายอย่าง แต่ว่าถ้าจะทานแล้วให้มันมีประโยชน์กับร่างกายของเราจริงๆ ก็ต้อง ทูน่าเลยค่ะ เพราะว่าทูน่าเนี่ยมันเป็นปลาทะเลจากน้ำลึกค่ะคุณผู้ชม แล้วเขาก็จะมีสารชนิดหนึ่งที่ดีกับสุขภาพของเรามากๆเลยนะคะ ที่เขาเรียกว่าโอเมก้า 3 นั่นเองค่ะ อย่างโอเมก้า 3 เนี่ยมันก็ดีกับทุกคนทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ น้องๆหนูๆเนี่ยมันก็จะช่วยเสริมสร้างในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะทำให้น้องๆเนี่ยไม่เจ็บไข้ได้ป่วย เสริมสร้างในเรื่องของพัฒนาการทางสมองด้วยค่ะ หรือว่าอย่างคุณตาคุณยายนะคะ มีอายุแล้วเนี่ยอาจจะกลัวว่าเอ๊ะจะเป็นโรคความจำเสื่อมหรือเปล่านะคะ โอเมก้า 3 เนี่ยเขาก็มีส่วนในการช่วยปกป้องลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคความจำเสื่อมโรคอัลไซเมอร์ได้ด้วยค่ะ แถมนะคะก็ยังทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ โรคหลอดเลือด โรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้ด้วยล่ะค่ะคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพักไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้กูคิดว่าแป้งของเราเนี่ยน่าจะขึ้นตัวแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องเปิดออกเลยนะคะ แค่ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าแป้งของเราเนี่ย พองขึ้นมาเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะได้เวลาที่เราจะมาทานพิซซ่ากันแล้วค่ะ โอ้ นี่ค่ะ พิซซ่าหน้าลาบทูน่าของเรานะคะ หน้าตาน่าทานมาก แล้วก็กลิ่นเนี่ยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ทั้งชีส ทั้งข้าวคั่วนะคะ ทั้งตัวของลาบทูน่าเองค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีนะคะที่เราสามารถทำพิซซ่าได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เดี๋ยวกู๊ดก็จะมาทานพิซซ่าเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูฟิวชั่นของเราในวันนี้นะคะ พิซซ่าหน้าลาบทูน่าค่ะ อันนี้นะคะคุณว่ามันเป็นการที่เราเนี่ยเอาไอเดียของเดิมที่มีอยู่นะคะ มาทำให้มันดีขึ้นค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งข้อมูล แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Select Tuna ในเครือ TUF นะคะ ช่วงหน้ายังมีสิ่งที่น่าสนใจรอคอยอยู่ค่ะ ติดตามชมนะคะ